บ้านตรงข้ามเลย คนบ้านตรงข้าม
โอเคซ้ายขวา
เนี่ยขวาเลยมุมขวาเลย ผมล็อกเนี่ยเข้าไปคนล็อกได้ปะคนล็อกได้ปะ
จากฝั่งขวา ได้ได้เดี๋ยวให้
เออล็อกเลยล็อกเลย โอ้ สัตว์เอ้ยขอโทษว่ะ โอ้ย ไอ้คนใจเย็นคนคน
อย่าอย่าอย่า
ใจเย็นเจ็บมากเจ็บมาก เอาไม่ไม่มองเลยวะ
โอ้ย คุณเลย
ต้องเดินวิ่งหนีไปปั๊มยา
ทำไม
ไม่
โอ้โหคุณน่ารอผมแป๊บนึงเย็ดแม
พี่มันเจ็บมากแล้ว
ไม่เดิน่ ไม่ไม่ต้องรอก็ได้เขาเดินประมาทเขาเดินหันหลังให้เขายิงอ่ะกูจะหลุด
โอ้โห
คือคิดว่ามันจะวิ่งหนีเว้ย
เย็ดแม่
ไม่แล้วพี่หันหลังเช็คไม่ได้เหรอ
ไม่เป็นไรไอ้เหี้ย
ถ้ากูจะวิ่งแบบวิ่งสุดเลยกูกะแบบวิ่งไล่ตาม
ไอ้เหี้ยกูเจอกูเจอตัวเองยิงด้วย ไอ้สัตว์
ไอ้เชี่ยโดนโดนชื่อตัวเองยิงโหเสีย
เออโดนชื่อตัวเองยิง
เสียเสียหน้าจัด
คิดว่ามันจะวิ่งแบบวิ่งหนีไปเลยหนีหนีไปเลยอ่ะ
คนดูแล้วปล่อย
กูร่างโคลนนิ่งไอ้กูร่างโคลนนิ่ง
โอ้
ไอ้กูร่างโคลนนิ่ง
เย็ดแม่ทำกูเท่าเลยไอ้เหี้ยแล้วกูเสียแต้มเพราะไอ้เหี้ยปื้มด้วย เย็ดแม่ปาเนี่ยฆ่าเพื่อน
คือพี่มันคนเจ็บมากเว้ยไม่คิดว่าเป็นคนสวนอ่ะพี่วิ่งตามวิ่งตามวิ่งตามเดียว
<laughs> เจอข้างเงา โอ้ คุณยัดชิปใส่เขาอ่ะ เย็ดแม่แล้วผมไม่ติดด้วยช็อตนั้นอ่ะ คุณน็อกฟรีเลยไงไม่ได้ trade ด้วยซ้ำมาเมื่อกี้
ใช่ถ้าเมื่อกี้พี่ยิงสวนมาได้หรอกเพราะพี่ยิงเจ็บมาก
แล้วเหลี่ยมแม่งอย่างดีอ่ะเหลี่ยมมันเหลี่ยม snap ไง คือมัน snap ยิงผมได้เรื่อยแต่ผมอยู่ที่โล่งอ่ะไอ้เหี้ยผมซึมเลยทีเนี้ย แล้วมันแล้วมันเล่นดีด้วยนะเว้ย มันเป็นมันเป็นคนใช้ชื่อผมที่มันแบบมันเล่นดีอ่ะ
เก่ง
เออมันเล่นมันเล่นมันเล่นดีอ่ะไอ้เหี้ยมันคือใครวะผมอยากรู้มันคือนักแข่งวะ แม่งคือนักแข่งวะวะนักแข่งใช้ นักแข่งใช้ชื่อกูทำไมวะหรือเปล่าวะไอ้เหี้ย
มีคนบอกว่าเจอเบียร์ยู Conaxy ด้วยวันนี้แต่ว่ามีตัววายสองตัวข้างหลัง
ตัววายสองตัวมันรู้อยู่แล้วว่าปลอมไง อันนี้คือชื่อกูเลยอะ ลุงนี้เวลากูเปลี่ยนชื่อกูกักไว้ดีกว่าวะใครจะคิดว่าแม่งจะเอาชื่อกูมาใช้อย่างงี้วะ
นั่นดิ
ขอบคุณหนึ่งร้อยบิตจากพี่ซูชิด้วยนะครับ thank you มากนะครับพี่ทางรายการสงวนนะครับพี่ซูชิขอบคุณครับ แล้วไม่มีคนใช้เบียร์ยูโนด้าเลยเหรอวะ
เยอะแยะครับผมเจอ
มีมีคนใช้
แล้วมันเอามาเล่นบ้างปะ
มันน่าจะไม่เก่งเท่า บี ยู เอส ดี วะ
ไอ้เหี้ยนี่
ไม่เจอแรงน่าจะน้อย
กูเห็นนะมีคนมาบอกกูตลอดเลยเพราะโดนยิงตลอดโดนยิงโดนยิงโดนยิงตลอดเลย
โดนยิงก็ได้พักเลยเหรอ
เออแล้วมีคนมาบอกกูด้วย ว่าล่าสุดผมเจอคนเอาชื่อพี่ไปสอนคนอื่นในตีด้วยยิงเสร็จเขาอารมณ์เหมือนไปจดเจอตีแล้วก็เอาไปสอน เย็ดแม่เอ้ยเป็นตุเป็นตะชิบหายเลยวะ
โอ้คนเฟี้ยวอ่ะ
คือได้เก่งก็ดีแล้วไม่ใช้ชื่อคนตัวเองไปว่าไอ้เหี้ยเก่ง
แจ็คแมนด้วยเคยเจอใช่พี่พี่เป็ดเยอะเลย
คือเขาเก่งเขาไม่ใช้ชื่อตัวเองเขามาใช้ชื่อกูทำไม ผมไม่เข้าใจเลย
รู้บอกว่าใครชื่อ บี ยู เอส ดี โบ พี่นิก
สนิกเล่นโหดขนาดนี้เลยเหรอวะ มันเล่นดีอะเมื่อกี้ เจอคนเลือดสามสิบเชิง
มันไม่ได้ดีหรอกเจ้าเมนอ่ะแพ้เชยเขาแบบประมาทอ่ะอันนี้คือประมาทเห็นนะครับหันหลังให้เขายิง
เออรู้แล้วกูจะวิ่งตามมันไอ้เหี้ย
แบบ รู้แล้วอีกแล้วรู้แล้วรู้แล้วก็ทำเหมือนเดิม
<laughs>
รู้แล้ว
เย็ดแม่คนตามคนตามเครียดเลยแบบเนี้ย
เดี๋ยวมันจะวิ่งหนีกูไม่อยากให้มันหนีไง
คนตามเครียดเลยเจออย่างนี้
เจ็บแล้วคุณไม่เอามันให้ได้เหรอ
โอ้โหมันชูมุมมันดี
ไอ้เชี่ยมันสุดสุดสุด
มันมีกำแพงผมโล่งอ่ะคุณ
สุดสุด
กระสุนก็จะหมดนะเว้ยมีสามสิบนัดสุดท้าย ผมทำได้แค่ยิงสะกดเขาอะถ้าเขาพีคมาก็เข้ากระสุนผมแต่มันเชิงกับผมไง
เออ
เออเราอยู่โล่งๆไม่มีกำบัง
ประเด็นคือที่แบบกลัวแม่งหนีกูจะวิ่งแบบกูเชียร์ตามสุดเลยนะอยากให้หนี
เดินแวนก่อนทั่วไป คิดตามจอยโทเกมอะ
กูจอยไอ้พวกเหล็กนี่
ชั้นสี่ห้องขวาล่าสุด
หน้ากูหน้ากู ร้านค้า
เออ
ได้ได้เดี๋ยวบอลรอช่วยอยู่
กำลังลงไป
โอ้ยเหี้ยท้าเป้าพอดีเลยเมื่อกี้
ปาของใส่พี่
เสร็จแล้วแล้ว
บอล
โอ้ แต่ไอ้เหี้ยปาของใส่กู
เฮ้ย
โอ้ เหี้ย
ไม่แม่ไม่เนี่ยไม่แม่ไม่เนี่ยไม่แม่ตัวละ
ไอ้แม่กูทับทับเป้าพอดีเลยสัส
ไอ้มันมีเมคคิดให้อ่ะ
อ๋อ ตั้งตะขบรอทำไมกูแพ้ ขอไม่สัส
อยู่หน้าต่างซ้ายแล้ว เฮ้ยเคี้ยมันคาด้วยว่ะ
เออราคาราคา
เออพี่วัดใหม่พี่วัดใหม่
เฮ้ยราคาไม่เดินหรอมันรู้กูเหรอ
เหี้ยมันพีสู้ชนะกู
ยี่แฟดนี่ทะลึ่งนะกูเอายี่แฟดดีกว่ากูไม่เอากูไม่สนแล้วตรงราคา เหยียดแม่ทะลึ่งเหรอไอ้เหี้ยฮะ
โอ้โหเหี้ยมันจะเอากูให้ได้
อยู่ไหนหน้าต่างไหนหน้าต่างไหนชั้นอะไร
ชั้นสี่มันอยู่ชั้นสี่
นะบนสุด
หน้าต่างอะไร
ต่างขวา
หน้าต่างขวามึงใช่ปะ
ดูราคาอยู่อ่ะ
กูข้ามได้งั้นอะ
เฮ้ยอยู่กับหมูกรอบตัวนึงอยู่
วัดแล้วกูอยู่เนี่ย เข้าไปดักคิวแล้ว
น่าเล่นประตูนะพี่คิว มุมประตูอ่ะ แป้วหมูกรอบด้วยว่ะ
แบบมีเหรอ
เฮ้ยมีคนช่วยมันมีคนช่วยมัน
ไม่รู้อ่ะ หมูกรอบมีตัวหนึ่ง
มันนิ่งใส่กูมันนิ่งใส่กู
กรอบบ้านไก่
มันน็อกปะวะ
เฮ้ยโหอะไรวะ
เออบอกแน่นอนว่ะเพื่อนมันน่าจะน็อกว่ะ
มันน็อกสองอ่ะเนี่ย
เนี่ยชื่อพวกนี้ป่ะที่ค่ายผัวที่ส่งไอ้ผัว
ใช่
เฮ้ยมึงจับแม่งดิเหี้ย
ที่ฆ่ากูชื่อเลิฟแซม
ก็นึงมีคนมา
ไอ้มึง
พอใครดับชอบมาข้างบนวะ
ตอบบนเขา เออพี่ดูฮะ
ไอ้เหี้ยโดดโดดมาสองตัวตรงนี้
เฮ้ยไล่แล้วบอลเอาดิ
โอ้โหเหี้ยหลังตัวเป็นพอดีเลย
มึงก็ไม่ต้องเล่นเอาดิ มึงมึงไม่ได้เล่นกูไม่ต้องเล่นเอาไอ้สัตว์มา
โอ้ยตัวนึงเจ็บมากว่ะเฮียเลือดเหลือหนึ่งเลยอ่ะ
เจ็ดเคคนไทยทั้งนั้นน่ะ แต่เจ็ดเคนี่ก็อยู่แปดบิตป่ะกูคุ้นๆมากเลย เออซ้ำนี่วัดสุดนะ
วันอยู่บ้านสองชั้น
เห็นแล้วบอลเห็นแล้ว
เจ็บมากนะไอ้บอลแต่มาตามปั๊มยาเสร็จแล้วแต่ยังไงก็การันตีเลือดเจ็ดสิบตัว
แต่มันปั๊มยาแล้วปั๊มพี่ปั๊มยาพี่แล้ว
มันเข้าบ้านสองชั้นไปเหรอ
ไม่รู้
ว่าเลยไม่รู้อะไรเลย
ไปอยู่บ้านชั้นเดียวสีขาวตัวนึง
โรลินว่ะ
อ่ะต่อต่อ
อ้าวเรียบร้อยแล้วตาย
อ้าว อ้อมมาอะไรเนี่ย
โอ้ยบัง
ไอ้เหี้ยตึกไอ้เหี้ยตึกส้มนี่ก็เล่นกับกูเนียนเกินไอ้หน้าหีไอ้เหี้ยแฟดไอ้เหี้ยแฟดนั่งแบบนิ่งกิ๊บอะ
ไปเจอ แปดในแปด เฮ้ยมันตึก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 สายได้ควาย
อะ อะไรตึกซ้ายคนละตัว มันลุมกูมันลุมกู
ไอ้ไอ้แฟน
ใช่หรอ
ได้วัฒนธรรมที่ถู
ไม่ใช่
ใช่มันคือมันจำได้
เสื้อฟ้าเปล่าถ้าเสื้อฟ้าใช่อะ
เออ
เอ้า
เฮียกูอ้อมมาตั้งนาน
บอลถ้าไอ้นี่น็อกน็อกสองนะ
ได้รอชุบด้วยนะ
เออรอชูเพื่อ
รอชุบด้วย เฮ้ยพี่เชื่อใจตัวกันแมวเหรอวะ
เอาดิไอ้สัตว์มันก็เอาเหมือนกันไม่ต้องไปยุ่งไม่ไม่ต้องมีใครสู้กับมันนะเว้ย
มา
พี่แมวพี่แมวพี่แมว
ให้มันยิงกันสองคนเดี๋ยว
ไม่ต้องหรอกเว้ย
หมวกหมวกอยู่ซ้ายนะเดี๋ยวไปเก็บหมวกอื่น มีหมวกเปลี่ยนอยู่
ให้ให้เขาไว้กันสองคน
เฮ้ยมีคนมา มีคนมาพี่แมว
มีคนดักกูอ่ะ
ฝั่งโน้นเหรอบอล
ฝั่งพี่แมวเหรอ
ไม่รู้พี่ไม่รู้มันยังได้ยินฝั่งไหนล่ะ
โอ้
อ๋อ
แม่ชั้นหนึ่งไอสัตว์นั่งรอกูเป็นเอ้ยโอ้โหแท็กบอลโดนอีก
โหแล้วแท็กโดนอีก ไม่รู้ว่าคนละที่ปะ
ไอ้แฝดเย็ดไม่กูอีกเหี้ย
ใช่เหรอวะมุมเนี้ย
เดี๋ยวมุมก่อน อยู่ห้องน้ำมาแล้ว เฮ้ยมันอยู่ห้องน้ำโอ้โหแม่งแท็กโดนอีกเล่นห้องน้ำบอล
โอ้โหอะไรวะ ไอ้เหี้ย
โอ้โหก็โดนยิงนิดลูก
เอ็ดแม่
โดดเหี้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อนไอ้เหี้ยแฝดเหี้ยแม่ไม่ออกหืมเหี้ยแม่งเล่นตึกเดียวเลย
ไปแล้วไอ้คิวอยู่ตึกนู้นหมดเลย
พ่อมึงตายเหรอไอ้เหี้ย
มันสับตึกไอ้คิวไอ้
ไอ้ควาย มันตัวเดียวปะวะ
เออถือต้นมายาว
เออเดินข้ามไปข้ามเลยคิว เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ ไอ้โดนไอ้นี่ยิงนะเว้ยมวยมุมเนี้ย
เหี้ยกูอยากชอบเลยแม่เจอรู้รู้ด้วยกันละเชิงหนาใช่ไหมฮะ
ไป
ว้ายควาย เจอสับแบ็คหล่อไอ้โง่
ตีอะหลุดจริง
โดนสับแบ็คหลอก